ครับวันนี้ก็มา เรียนรู้เรื่องระบบ DC to DC นะครับในเครื่อง Hybrid นะครับ Inverter Solar Cell หรือเครื่องตระกูลฟ้าขาวนะครับ ข้างในเครื่องตระกูลฟ้าขาวเนี่ยก็จะมีระบบที่สำคัญนะครับสำคัญ ในตัวเครื่องนะครับก็คือระบบการ เปลี่ยน โวลต์นะครับหรือไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็น 24 โวลต์หรือ 48 โวลต์นะครับให้เป็นไฟ V-bus นะครับ V-bus เนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 380 โวลต์ถึง 400 โวลต์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วไอตัว DC to DC Converter ของเครื่องไฮบริดเนี่ยมันเป็น Bidirectional ผมเขียนไว้ว่า Bidirectional DC to DC Converter ก็คือมันสามารถที่จะ convert หรือว่าเปลี่ยนไฟจากแบตเตอรี่ 48 โวลต์ให้เป็น 300 โวลต์นะครับ แล้วในทางกลับกันมันก็สามารถเปลี่ยนไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเป็น V-bus เนี่ยนะครับ 380 โวลต์เนี่ยให้กลับมาชาร์จนะครับลงแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำงานหน้าที่ 2 อย่างนะครับ ก็คือแปลงไฟจากแบตเตอรี่ออกมาเป็น V-bus นะครับ หรือเอา V-bus นะครับ ซึ่งได้จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ เอามาชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ มาเรียนรู้ว่าหลักการมันทำงานอย่างไรนะครับ อันนี้ผมจะดูให้ดูเป็นแบบ คร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ข้างในนี้ก็จะประกอบด้วย หม้อแปลง2ตัวนะครับ นะฮะหม้อแปลง2ตัวก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับหม้อแปลง2ตัวนะครับ แล้วก็จะมี MOSFET อยู่อีก16ตัวนะครับ มันจะเรียงกันอยู่ตรงนี้นะครับ MOSFET 16 ตัวเรียงกันตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับนะฮะแล้วก็จะมี MOSFET 16 ตัวนี้ก็ทำหน้าที่อัพไฟหรือว่าเพิ่มแรงดันจากแบตเตอรี่ 48 โวลต์ให้เป็น 380 โวลต์นะครับ หรือว่า V-bus นะครับออกไปทางนี้นะครับ แล้วก็จะมี MOSFET หรือ IGBT ก็ได้นะฮะเรียก IGBT ก็ได้ เพราะว่าถ้ามันเป็น ตัวเล็กๆ อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียก MOSFET แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวใหญ่แอมป์สูงๆเนี่ยเขาจะเรียก IGBT นะครับนะฮะก็จะมีอยู่ 4 ตัวก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ 4 ตัวนะครับ ก็มันก็เวลาอัพไฟจาก 48 โวลต์นะครับ ไปเป็นไฟ DC 380 โวลต์หรือ V-bus เนี่ยไอตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ IGBT 4 ตัวนี้จะไม่ทำงาน มันเมื่อมันไม่ทำงานนะครับ มันก็จะมีหน้าที่เป็นเหมือนกับ ไดโอดเท่านั้นนะครับไดโอดเท่านั้นนะครับ ก็จะจ่ายไฟออกไปเป็นไดโอดนะครับ ก็บวกก็ไปบวกนะครับ ผ่าน ตัว ตรวจจับ current หรือตรวจจับกระแสนะครับก็จะมี คอยล์ตัวหนึ่งนะครับ เป็น inductor อยู่ตรงนี้นะครับ inductor นะครับ inductor อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับนะฮะสังเกตตัวนี้นะครับ แล้วก็มี IGBT อีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับนะอยู่ตรงกลางเลยนะครับมันก็จะมีเรียงกัน4ตัวนะครับแล้วตัวตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้มีหน้าที่เป็นเหมือน buck นะครับ buck converter นะครับเพื่อว่าจะ ลดไฟนะครับ ที่ว่าจะไปจ่ายให้ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เวลาชาร์จนะครับทำการชาร์จเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งชาร์จ ที่54โวลต์56โวลต์58โวลต์เนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะทำหน้าที่ เพิ่มหรือลดนะครับนะฮะเพิ่มหรือลดแรงดันเพื่อจะไปชาร์จตรงนี้ได้นะครับก็จะมีลวดตรงนี้นะครับ และตัวตรวจจับกระแสตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ติดกับคอยเนี่ยนะครับ มันก็จะตรวจจับกระแสได้ทั้งสองทางนะครับเวลาเอาแปลงออกมาเป็น V bus นะครับมันก็จะเป็นกระแสใช้จากแบตเตอรี่นะครับใช้ไปกระแสเท่าไหร่นะครับหรือชาร์จนะครับมันก็จะแปลงกลับมาก็คือชาร์จลงแบตเตอรี่เท่าไหร่เท่านั้น2ทางอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ตรวจจับ2ทางทั้งชาร์จทั้งใช้นะครับชาร์จทั้งใช้นะครับ นะฮะ ก็อยู่ตำแหน่งนะครับหม้อแปลง2ตัวนะครับ รุ่นใหม่ๆอาจจะเป็นตัวเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็มีคอยตัวนี้นะครับก็สำคัญเพราะว่ามันจะทำหน้าที่เป็น buck converter สำหรับการชาร์จนะครับเพราะว่าเราสามารถตั้งชาร์จได้ว่ากี่โวลต์ชาร์จกี่แอมป์ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมี ตัว gate drive ต่างๆนี่ให้สังเกตว่าเลยมี gate drive อยู่นะครับตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว up ไฟหรือว่าตัว convert จากแบตเตอรี่ออกมาเป็น380โวลต์ก็จะมี gate drive อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ต้องตรงตำแหน่งนี้นะตัว4ตัวนี้ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ แล้วตัวที่สำคัญที่สุดที่สร้างพันนะครับ สร้างพันไปจ่ายให้ระบบเลยนะครับตัวนี้จะใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับหรืออาศัยไฟจากลบ 12 โวลต์กับบวก 12 โวลต์นำมาใช้ เอาลบ 12 โวลต์บวก 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็จะใช้ไฟ 24 โวลต์เพราะฉะนั้นลบ 12 โวลต์บวก 12 โวลต์ขาดไปไม่ได้ถ้าขาดไปแล้ววงจรนี้จะไม่ทำงานเลยนะครับนะ ก็อาศัย SG 3525 นะครับตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ SG 3525 ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะฮะ SG 3525 แล้วก็จะมีหม้อแปลงนะสองตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับสองตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีหม้อแปลงอีก2ตัวนะครับสำหรับระบบการชาร์จนะฮะสองตัวนี้นะครับก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โอเคผมจะซูมให้ดูเป็น ช็อตๆไปนะครับ ก็เอามาเริ่มตัวที่เป็นการ ชาร์จก่อนกันแล้วกันนะครับ ชาร์จกับใช้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการชาร์จนะครับก็คือตัวที่ buck เป็น buck converter นะครับ buck converter ก็จะมี IGBT ตัวหนึ่งนะครับก็จะมี ตัว gate drive นะครับตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะลดไฟหรือเพิ่มไฟตามที่เรากำหนดที่ในโปรแกรมนะครับนะฮะว่าเราจะชาร์จกี่โวลต์นะครับกี่แอมป์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยไฟแต่ถ้ามันไม่ทำงานอยู่ในการไม่ชาร์จนะครับมันก็เป็นไดโอดเฉยๆมันก็จะมีไฟลบออกไปนี่เลยผ่านไดโอดออกไปลบผ่านไดโอดออกไปบวกนะครับ ผ่านไดโอดนี้นะครับออกไปเป็นบวกเลยนะผ่าน L ตัวนี้ผ่านตัวจับ current ตรงนี้นะครับออกไปเป็น V bus ก็เป็น bus บวกนะครับ bus ลบนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ buck converter นี้ก็ control โดย CPU นะครับ ทีนี้เราถอยมาดูอีกอันนึงนะครับทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น up ไฟนะครับ up ไฟจาก แบตเตอรี่นะครับ up ไฟจากแบตเตอรี่ให้กลายเป็นไฟ 380 โวลต์นะครับเนี่ยเราก็เริ่มที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ต่อเข้า MOSFET นะครับ16 ตัวนะครับ ทำหน้าที่เป็น push pull นะครับจ่ายให้หม้อแปลง2ตัวนี้นะครับ หม้อแปลง2ตัวนะครับ หม้อแปลง2ตัวนี้ก็อนุกรมกันนะครับนะตัวหนึ่งมันก็จะได้ไฟอยู่ประมาณ150 160 โวลต์นะครับ170 โวลต์อะไรเงี้ยพออนุกรมกันมาปุ๊บก็จะได้ไฟ380 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดก็คือระบบ CPU ก็ต้องสั่งให้เวลาที่ใช้เนี่ยมันจะต้องหยุดชาร์จนะครับเวลาเราใช้ต้องหยุดชาร์จนะครับตัวนี้เป็นตัวหยุดชาร์จนะครับ คือมันจะไม่ชาร์จนะครับถ้า CPU ไป ทำให้ opto ตัวนี้มัน active ขึ้นมาก็คือมันก็จะไปตัดไฟนะครับในระบบการชาร์จนะครับตัดไฟที่ตัว gate drive นะครับ gate drive ก็จะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ทำงานมันก็จะกลายเป็น up ไฟอย่างเดียวนะครับ up ไฟจากแบตเตอรี่ไปหา V-bus อย่างเดียวนะครับนะตัวนี้ก็คือ SG 3525 นะครับ3525 นะครับ ครับจะได้รับไฟลบ 12 โวลต์บวก 12 โวลต์บวก 12 โวลต์ก็จะมี คอยตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะอยู่นี้เป็นคอยตัวนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ10 ไมโครเฮนรี่นะครับ ส่วนลบ 12 โวลต์ก็ได้มาจาก 7912 นะครับในภาค main power supply นะครับ แล้ว ตัว PWM นะครับ SG 3525 ก็จะแบ่ง สัญญาณนะครับ PWM ออกไป 2 ส่วนเลยนะครับ ก็ส่วนที่ชาร์จก็ไปส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ใช้ก็ไปส่วนที่อัพไฟก็ไปอีกส่วนหนึ่งนะครับนะ นี่ฮะ อันนี้ส่วนนี้นะฮะคือส่วนอัพไฟนะครับ ก็จะมี ทรานซิสเตอร์ไดนะครับ ผ่าน หม้อแปลงนะครับ ผ่านหม้อแปลงนะครับ ทรานซิสเตอร์ไดนะครับนี่ฮะสี่ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ผ่านหม้อแปลงนี่นะครับ ผ่านหม้อแปลงตัวนี้ ออกไปมาไดก็ยังมี ทรานซิสเตอร์ ไดอีกนะครับ อันนี้เป็น surface mount อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไป drive MOSFET 16 ตัวนะครับ ผ่านหม้อแปลงนะครับนะฮะ ผ่านหม้อแปลงนะครับ มาปุ๊บก็มาผ่านไดโอดนะครับ เมื่อเรามองว่ามันเป็นตัว up ไฟนะครับ คือแปลงไฟจากแบตเตอรี่ไปเป็น 380 เราต้องมองให้มันเป็น ไดโอดนะครับ เพราะมันจะไม่ทำงานนะครับ พอทำงานไม่ทำงานเพราะว่าอยู่ที่ CPU ก็สั่งไม่ให้มันทำงานนะครับ ก็ใช้ไปนะครับ แต่ถ้าหากว่า CPU สั่งให้มันทำงานปุ๊บ มันทำงานปุ๊บนะครับ มันก็จะสั่งให้ buck converter ตัวนี้ทำงาน นะครับ ทั้งที่ว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องไปทางนี้ทางเดียวนะครับ ไปเป็นลบลบทางนี้ทางเดียว แต่ถ้าหากว่า buck ทำงานปุ๊บมันก็จะไปจ่ายไฟให้ไปทางนี้นะครับ แล้วแต่การ control ของ CPU นะครับ control ของ CPU ก็จะมี พันออกไปกลับไปย้อนกลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันคนละเวลากันนะครับ คนละเวลากัน เราต้องคิดถึงPWM นะครับขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง เพราะฉะนั้นช่วงมันขึ้นนะครับ มันก็จะจ่ายไปทางนี้ แต่ถ้าช่วงมันลงปุ๊บทางนี้ก็จะจ่ายไปทางนี้นะครับเพราะฉะนั้น หลักการอย่างนี้เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดที่สุด เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสีย ตัว up ไฟตัวหนึ่งแล้วก็ตัวชาร์จอีกตัวหนึ่งก็ใช้ตัวเดียวกันได้ เพราะว่ามันคนละเวลาอยู่แล้วนะครับPWM เนี่ยมันจะมีขึ้นแล้วก็ลงนะครับคนละเวลาขณะที่มันลงก็คือขณะที่มัน off มันก็จะกลายเป็นไดโอดนะครับนะฮะตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น on นะครับ เพื่อว่าจะไปช่วงที่มัน off นะครับ มันก็จะกลายเป็นเมื่อมันกลายเป็นไดโอดมันก็จะกลายเป็นการชาร์จนะครับ เวลาใช้ปุ๊บมันทำงานตลอดเวลานะครับทำงานตลอดเวลานะครับ ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยทำงานตลอดเวลาแต่มันคนละเวลากันนะครับเวลาช่วงพันขึ้นกับช่วงพันลงนะครับคนละเวลากันเพราะฉะนั้นไอ้ด้านนี้ช่วงพันขึ้นนะครับมันก็จะจ่ายไปทางนี้แต่ถ้าจะชาร์จก็ต้องช่วงทางนี้ต้องเป็นช่วงลงอันนี้ต้องเป็นครั้งขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ชาญฉลาดที่สุดในการที่ว่าเราจะประหยัด ไม่ต้องไปออกแบบไอ้ตัวชาร์จตัวหนึ่งหรือไปออกแบบไอ้ตัวอัพไฟตัวหนึ่งอย่างเงี้ยครับแต่อาศัย CPU เป็นตัวกำหนดเวลาในการ ชาร์จนะครับหรือใช้ชาร์จหรือใช้นะครับนะคนละเวลากันได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ที่ อธิบายนะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะอธิบายในเรื่อง ตัวที่มันเสียประจำนะครับตัวที่มันเสียประจำเสียเพราะอะไรนะครับในวงจรนี้นะครับเพราะฉะนั้นรอดูในคลิปต่อไปครับ